bia quét nên bia hoa này bị bên thì đòn luôn mọi anh em mà แห้งขนาดลมเลดิฟ้ากะ่งเดืองสบายดีพี่น้องสบาๆสบายดีสวัสดีเอฟซีส,สทุกคนเด้อยินดีตอนทําขวาสู่ช่อง,ออน,องน,น้องอันเนาะตั้งแต่ที่มันคืนนี้ฝนตกหนักไป tuyến mà không phải cả chăm sấy phi nồng ấy mình nè, xì lông đám na xoài ba súc nó na ba súc cái xì lẹ là là phi nồng đam bay đẹp thật là hay đấy ่าตัวนี้ก็ดํานะยังแต่ให้ยัง2ใหกับให้ตะกะอู้ยัง3ใหยังหลายเติบอยู่ จะสียางลงไปปีใหม่ก็ลงดำเหมือ,อนไอเซนขาดเด้แต่ว,ว,ะนะวันน่ะมันสิลงมาขาดนะ nhàng phải vừng phải tạm kệ chị Bye. บ่บ่ล้อุ้่นยดพี่น้องเอ้ยนะอลงแต่จังมุงน,นี่วะจะไปดีซองขอยนิเอ,อเทนลงแต่จังมุง หกบไปงไปมือนี้จา้จางจ้างสามือเลยจ้างจะขดเหมืออีดพวกน้องเกรกสรสัสุรัตสุสุรัตสุนัตลูกี ขาแรกมันเท่าไรบักอันนี้นี่ายมันเต็มอยู่บ่าขาแรกเต้งมือเบิ่งตีเบิ่งคือเล่าคะอันเบิ่งคืออะไรอันนั้นบึงคืออันอน,นั้นเล่าดำคือตังสเตีดำหม้อนี่หารำรุ่นรับรังพี่ไม่ดำอยู่คุ้นพี่น้องพี่ไม่กับ khôn chạm khôn nâng Bác chúc bè áo cả Bác chú nóng đeo đâm hay đâm nạ cơ Đâm hay đâm nạ con Kinh nạ mát bà đầy Đây mà lái <laughs> nó Ô lái đâm hay đâm nạ cơ ดีย๋ยวมาเบิ่งมือนนี้ว่าสีดำไรย,ยทำไรก็กะดำส,สุด,ดเลยเิน้อยหนึ่งมันจยเี่องเบิ่งเก้าห้าดำเพะเตะเรงนันลงมาก็ชวยเติบมาดำไปหนาหนึ่งหนาอหนาพี่หม่ Biar nanya Biar nanya Kasih damak pun Kasih damak Terima you know? Hãy subscribe cho kênh Ghiền lại ไปบ่สุดหนวาวไอ้ขึ้นขึ้นเลยเนาะเคยจังกินตอนพี่มีมะฮุงวะแต่มะฮุงกินยังวะ น่ะสุขีปะขึ้นพี่น้อควัดนี้ขึ้นหน้ากินข้าวเผ่นเลยนาะขึ้นน่ะพี่นอ้องตอนนี้ยังสิขึ้นเมื่อหาเฮ็ดกินขาวเที่ยงเฉ็ดน้องกินม,นบบมยยือนี้กรบุ้มีพาศยูเฮื่อน ปแมงกเะสีกินกินน้ำกันเด้อพี่น้องเี่กระสีตั้ตมมะคงตัดมะคงถอดปลาไปเดี๋ยวไปเบิ่องน้อพี่น้องกระสีเห็ดยังกินเข่าเที่ยงเนื้อแลกกระจังลงใหม่กินกินเขา่ามาพี่น้องเดีย๋ยวสิบานเฮเบิงนะ่งเนาะเอาบอน เดี๋ยวครัจะเอาเอาปลาเมือ่อเป็นเมื่อถอดกินเนาะกับตาะมุกมงมันสิแตกโย่พี่น้องบ้านแพนบ้เคยบ้านอันนี้คนจับให้หันบ้านเป็นยุ๊กโ้แตกไรแตกลแตกล้วจะว่าถ้าขึ้นปลาได้ปลาหรอกจำพังไรเจอก็ว่าส่วนนี้มีตู้กับแบบปป แตกด้วยแตกด้วยเห็นอยู่ว่าตอนบันทายเห็นเห็นเบิด่จมันกระเจเนาะใส่ขวมะ จักใส่จักโตเด้แนวใส่ฮะปลานี่บวบป้าน่อยบวบเนาะปลานี่อยู่ใส่วะาอู้นี่เอน้องโต้เจ๊ซื้อจนเมื่อยบ่เห็นพขาโตตึกจนเมื่อยเลยนี่

มือนเจอกต้องยางว่าใส่สบายดีพี่น้องตอนนี้เฮากันขึ้นมาแต่ดำหน้าเราเห็นดำหน้าแต่พี่น้องมาเห็ดกินมาเห็ดกินปลาแมงกับเออบ้าน,นน้อยๆวายู่นะพี่น้องไปพากันไปหุงหม้อเออบ้านไปปลาไทรติงป่านาแบบเจ็บบังเพิงหนึ่งเนาะขี้ปลาเจ็บกบระเป๋าเจ็บลายมือ ไปจะเจ็บก็เพาะจนมาไปอดเอาวกระบานก็อดกินยาคอยเจบ่อดไนั่น้องน้ำยังนี่คอยปวดไปวดลงบาบาลฟรีเนาะเนี่ยสองรูเนี่ยสองรูนึงเนาะลงบาลคอยจะสองกล่องอาจจะมียาอยู่โงพยาบาลบ้านเฮาซีสิบกิโลพี่นนองเพื่อสิไปหอยพอดีเป็นยังมากันไกลเด้ ันต no nice. ้องเขาในเมืองใหญ่หันก็ยังบ่ใหญ่ปากเสกัดิยังโบยใหญ่ยี่เนาะอืมยังบ่ใหญ่อยู่พี่นเนาะแท้ๆก็ต้องฝุ่นขั้นใหญ่ไอ้ทีเขาอุบลเขาอย่ยงกันถามฝากอีกเนาะถามฝากอีกเห็นบ่กขั้นเฮาแบบขั้นเฮาแบบเป็นนักแม่กับยากน้ำมันไก่เนี่ยพี่น้องเขาต้องเป็นอย่างหนึ่งเขาต้องไปตรวจไว้ล่เพื่อน่าอย่านี้ก็ยิ่ดีเนาะ หงอเมืองหันเดีมันเป็นเมื่อแต่ว่าไม่กันใหญ่สุดในเขตอันนี้ทานก่อนเลยวะไอหยียบแก้วซราบมองนี้ถอดไข่กับพี่น้องเอาไปซทำผ่าบาดมือมีบาดมือใช่ไหมเลือแต่ละกับเลขผิดคอจะอยู่อกินก้อนกินก้อนเลย เราเมื่อเรากินนะบออีแม่เราเอ้ยจบจนเหนื่อยเนาะปลาเนาะอืใส่ต้นเดียวบ้านแจ๊กับบุถือที่ยังบ้านแตกอยู่พูดโยมมุมพุดไปมุมพุดปุ๊บมูมุดมาได้ปุ๊บมันสิมามุมนีเข้าไปมูบีคอยว่าหนามันหลายบ่ หน้าบดท่าหนึ่งหน่อยหน่อยนีเสียบไปมองไดก็พอแต่ห้อยตีนเนยขาั่างหอังนาหงอกนีว่มเดลให้ยนบร่กนเหใหนมดกน่ีอย้าคือสิไฮนี่แล้วแกน ดน,น้ำมันลงอีกโคแบ้้อเอียดียะจะปลา,า,อ,า,อ,อ,าอีกน้อหน่งน้ปลาน้อ,นอมัออมหนหอนห้อนเด้อว นายทอดปลาสุก้วก็ตำมะฮงกินเขาทอดปลาบดจิกรทะเนาะถ้ใส่น้ามันมันหอมไดแล้วาก็บปลาตองเตยเียมันตอนที่มันมอแไปว้องเอาไปตองห้องกันนะทอดาเนาะน นอตอนนี้เรากำลังติดตามมาะหงนาะตามมะหงแบบสมัยก่อนซอยนีจะติดแต่กันตามไม่ใช่จะเบิ่งขอดปลาเด้อยขอดปลาลก็ชุกเลยเด้อ 你看。 นี่เรพราะว่าปงหมอแล้วก็เอาทอดก็ะดัตัวนี้ปโปงหลุดหมอ oh, <okay. S 1> เพราะว่าน้ำมันมันหอนเยอะดิดมะมึมันโอนอาหารมันมันมันแห้งนะ แหงโคาะว่าเขากาบ่าได้ว่าเขาสิเอาเทไาเทไรฮะนะแหงรกโ้ได้ได้หงไรกับพ่เป็นตะกินเลยอ่ะดีลาแหงไปแั่แหงแหงไแมีนนี่เราปนเนาะกินหอนเนาะไม่าเนาะมันแหงไรกันจกีอ่ะมันก็เกา ก็จกกะใส่ปลาแดกตัวนี้ป่ะเนี่ยเจอดะบ้างจังพีู่้ใส่ปลาแดกอันนั้นปลาแดกอันนี้ นีายได้เละเห็นนดนกิก็ขอนได้ช่แ่แล้วสแเแล้วอะไรบ้านี่เดีย,ยดรอยพี่น้องบอสิบแล้วบัี้คันสิบมันสิเดียวรุงงี่นดีหรอเป็นขา่าบัตรไปไปพอๆไป,<ะ>ป<ะ>พี่น้องไม,ไม่หลายอ,อาหารเทียงทำเหมือนนี่<อ> นเียดด<ะ>กินขขาวกนพี่น้องหิวขขาวแห้งกินขขาวมื่อเสาวนี่ต้องทำขัามพอวราขขาเสาบ่ก็คอยกินไปานใดสบายดีเ<ด>ลยหิว,วขขาเพ่อมัคงไอมาอห้เขาิดมือ,อ,อก,กับลูกเอาทอดไข่หน่เด้อทอดไข่มันๆเน,นอออดอาเขามานะ

มานเนจออะไรตัวจอไปหายในบูจาคนเอก็ได้อกมนจะซักห้าอะไรคนดอกนั่นหน่ออืมคุโก,โกยงกังว่าสิบเอรดบัตนผ้าอะไรกินคนล ฝนำตเนี่ยเดีวจสองมตอนข่างดำตรำาน่อเหลือกยัง้ยก็ยังโมมีสใส่ตงมาสิแปเปลียนแบบพราะารอ่ะนะเก็พราารอ่ะเนาะไป่อหน่อยยังห้อง้อโตกินเากันเ้อกินเขากันเ้อ้าคลิปนี่ขอตัวลาไปก่อนเนี่ยคุณขอบใจสิโว้นอ่เจอใครมาคลิปหนเนี่ยบาย